จะคุณแม่จะแบบว่าน่าเบื่อหรือว่าอะไรก็ตามแ่เนี้วันนี้เนี่ยท่านมาด้านหน้าเราให้เราได้มีโอกาสที่จะขอพมานะคะเราก็โชคดีกับพรอหลังนะคะพ่อหลังเนี่ยพอโตขึ้นมาระดับตีนเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองเราติพ่อแม่ดูแลเราไม่ว่าเราจะเปนอย่พ่อแม่ก็ยังที่จะดูแลเรานะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะในระหว่างนี้ให้ท่านได้รู้สึกนะคะ ก็ขออนุญาตด้วยซินะคะขออา่านกรองอที่ปักตัวน,นี้หนึ่งเมื่อรู้ว่าตัวเธอและตั้งทอ,องก็ประทองด้วยใจที่มุ่งหวังสิ่งที่ชอบเจ็บร้อนเธอว่ะเพื่อปกกานลูกน้อยจะประเือนแม่ไม่รู้ว่าแต่ชายดีเดินประเพณทับเข้านับทานที่เชื่อแม้จะเจ็บระกลัวดทุกคน เริ่มตัวดูแลแม่เริ่มดังเริ่มตั้งใจเปะทอปกครองรูกอวามทุกข์แม่เลี้ยงจนทังใจเริ่มหดเงินหารูมแม่ด้ก็ยากให้ลูกดีดีงามแม่ดีดูเป็แม่ของชีวิตที่ถูกผิดให้ลูกรู้ด้วยความฝันเติบโตใหญ่รวยจนได้สัคัญั่ขอลูกฉันเป็นทีของสังคม มาเปนนี bạn, ้มแม่เรือมแต่แปรรูปแม่เหมื่อยมาลูกให้คนเมนื่อยที่ไหนแม่ดูแม่ไม่ดูใจชอบใจแต่แม่ไม่ปลกแม่ไทยยิ้มแม่ก็ต้องรู้าักชาวเพื่อแม่ก็เป็นเหมือนกันถ้าจัอยู่รู้ทุนยูคุ้มตัวแม่เงช่วต้องแพ้ท่าระเอาไปมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเก่าขอพนาแน่นะคะ ทุกท to ่า <cido S 1> นนะคะเรามีแม่จิตว่าให้ตั้งจิตร้องใจของแม่นะคะที่จิตวิญญาณแล้วเราก็ตั้งนโมท้าเจ้าของนะโมตัสสะภะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะพวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุชชะกาเยนวาจายะวเจตาวามาจาปุกามังปะตตามัายัง มาตาปฏิทันสุปฏิทันสุอัตติยัตากาลตะเลกาลตัวรสุงจัลวสุงวะมาตาวะมาตามาตาปิตุเลปิตุเลมาเทนะมาเทนะวารเนะารเยนะสัตาังสัพพะตัปปะระสัพธรรมโนเส กายกายกรรมกรรมวจีกรรมมนุษโกรรมสัพพะตากรรสัพพะตานสัพพะเวรางสัพพะโทสสัพพะกรรมวินาเชยิวินาเทยิด้ายก็ดีวยตายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งเจตนาก็ดีทั้งเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรูปขอการรูปขอการขอขมาขอขมาขอโทษล้นเกินนะขอโทษล้นเกินนะอย่าได้เป็นเวรอย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมแก่ลูกเลยเป็นกรรมแก่ลูกเลยไม่ว่าชาตินี้ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหนาหรือชาติในใน ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญตลอดไปสาธุไป่าน่คนจับมอนลทุเขะไา้นะคะวันนี้ไม่ใช่ว่าเราขอประมาจเรียบร้อยแล้วเรากลับไปทำเหมือนมนะคะอยาเหมนเดิมแ่วันนี้เราขอประมาจแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะถัดเนี่ยอันนี้ก็มาดูได้ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวเย็นนี้เราคงจะไปไม่รักษาแล้วก็รับประทาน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  เกาะท่านเ็นคนที่รักการของแก่แม่ไม่เป็นเรื่องหน้าอายไม่ใช่เลยน,นะคะมุษย์เราเนี่ยสือส,สารสัมพันธ์กันได,ได้ด้วยใจสุดท้ายนะครับฉะนั้นการเกาะเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนอา,าย เราติต่อเลยนะคเมีเวลาอีกบีก่สิบนาทีเราควรไปนิดต่อเมื่อวานนี้หนึ่งนะคนะข้าสิดต